เคยไหมครับ อยากลงทุนวันนี้ แต่ก็ต้องรอขายกองทุนก่อนเงินเนี่ยถึงจะเข้าในวันถัดไป หรือบางทีเนี่ยเราอยากจะถอนเงินไปใช้มันก็ไม่ทันครับ แต่ต้องบอกว่าตอนนี้ปัญหาเหล่านั้นเนี่ยหมดไปแล้วครับ เวลาตอนซื้อกองทุนเนี่ยเราก็จะกลัวเรื่องสภาพคล่องใช่ไหมครับ เพราะตอนขายเนี่ยมีขั้นต่ำ ที บวกหนึ่งกำหนดไว้ครับ ขายแล้วไม่ทันใจได้เงินวันรุ่งขึ้น หรือต้องรอไปอีก สามถึงห้า วันเลยครับ บางคนเนี่ยก็เลยกลัวว่าจะเสียจังหวะแล้วก็เวลาใช่ไหมครับ ตอนนี้เนี่ยธนาคารกรุงไทยเนี่ยเขาเปลี่ยนมุมมองให้การถือกองทุนเนี่ยเป็นสภาพคล่องได้แล้วครับ เพราะการขายคืนกองทุนให้ธนาคารกรุงไทยเนี่ยจะได้เงินทันทีครับทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ วางแผนสะดวกเงินฉุกเฉินก็เก็บไว้ได้ แถมยังมีโอกาสรับผลตอบแทนอีกด้วยครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับ ผลตอบแทนที่ว่านี้ไม่ต้องเสียภาษีตามกฎหมายด้วยครับผม ปรากฏการณ์ใหม่ที่ว่านี้นะครับนั่นคือธนาคารกรุงไทยครับได้ให้บริการที่ชื่อว่า Real Time Settlement ครับที่ขายคืนกองทุนให้ธนาคารกรุงไทยแล้วได้เงินทันทีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับกับกองทุนตัวแรกครับ KTSV-KTB หรือกองทุนเปิดกรุงไทยตราสารตลาดเงินภาครัฐครับโดยกองทุนดังกล่าวครับมีความเสี่ยงต่ำสุดครับในระดับหนึ่งครับผมลงทุนในตราสารหนี้ภาครัฐเป็นหลักครับเหมาะสำหรับผู้ลงทุนที่ต้องการบริหารสภาพคล่องระยะสั้นกลาง หรือลงทุนเพื่อรอโอกาสเข้าลงทุนในสินทรัพย์อื่นครับมิติใหม่ลงทุนไว้ในกองทุนแต่ใช้ได้ทันทีเมื่อต้องการ ขายกองทุนให้ธนาคารกรุงไทยเมื่อไหร่รับเงินเข้าทันทีไม่ต้องรอ ใครสนใจเนี่ยไปดูกันได้เลยครับ